สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาทำขนมเทียนไพลินกัน ตัวแป้งเนื้อใสสีสันสวยงาม เหนียวนุ่มหนึบ ตัวไส้เข้มข้นอร่อย บอกละเอียดทุกขั้นตอนพร้อมกับวิธีการห่อ เรามาเริ่มทำไส้กันก่อนนะคะ นำถั่วเขียวผ่าซีกเนื้อไปล้างน้ำให้สะอาด ล้างสักสี่ห้าน้ำ จนน้ำสุดท้ายเนี่ยเป็นน้ำใสๆ จากนั้นก็นำไปแช่ในน้ำเปล่าธรรมดา สามชั่วโมง แต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็ไปแช่ในน้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่น ประมาณ สามสิบ นาทีก็ได้ค่ะ พอแช่ครบ สามชั่วโมงแล้วเม็ดถั่วเขามีความอืดหรือว่าบวมน้ำ จากนั้นก็นำไปล้างน้ำเปล่า ก็ล้างสัก สองสาม รอบ พอล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วก็เทใส่กระชอนพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เตรียมซึ้งปูผ้าขาวบาง แล้วก็เอาถั่วเขียวผ่าซีกที่เราล้างน้ำไว้แล้ว มาใส่แล้วก็แผ่กระจายให้ทั่วๆ เจาะหลุมตรงกลางให้ไอ้น้ำเขาผ่านขึ้นมาจะได้สุกได้ทั่วถึงกัน จากนั้นก็เอาผ้าขาวบางปิดคลุม แล้วก็นำไปนึ่ง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที พอครบเวลาก็มาเปิดฝาเช็คดูความสุกกันนะคะ ระยะเวลาการนึ่งแล้วแต่ความมากน้อยของถั่วที่เราจะนึ่งนะคะ ถ้าถั่วมากก็เพิ่มเวลาขึ้นไปอีก วิธีเช็คความสุกเนี่ยเอามาบี้ดู ถ้าเม็ดเขานิ่มนวลแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดเตาแก๊สแล้วก็ยกลงพักไว้ก่อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยลงในกระทะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม นำไปตำให้ละเอียดก่อน วันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีน ใครจะใช้กระเทียมไทยก็ได้ นำไปผัด พอกระเทียมเขามีกลิ่นหอมขึ้นมา ก็ใส่ถั่วเขียวเลาะเปลือก ที่เรานึ่งไว้สุกแล้ว ผัดคนให้เข้ากับกระเทียมแล้วก็บี้บี้ถั่วแบบนี้นะคะ เขาจะบี้ง่ายมาก แต่ถ้าจำนวนถั่วเยอะๆ ใครจะไปปั่นหรือว่าไปตำก่อนก็ได้ พอถั่วแหลกดีแล้วก็ปรุงรสได้เลย ใส่น้ำตาลทราย ตามด้วยเกลือป่น แล้วก็ผัดให้เข้ากัน รสชาตินี่ตามชอบเลยนะคะ พอผัดแบบนี้เสร็จแล้วก็ลองชิมดูก่อน เพิ่มเติมรสชาติที่เราชอบได้เลย ก็ผัดแบบนี้ไปสักพักหนึ่งให้น้ำตาลเกลือเข้าละลายเข้ากัน พอผัดเข้ากันดีแล้ว อันดับสุดท้ายเลยก็ใส่พริกไทย ช่วยเพิ่มความหอมให้กับตัวไส้ขนม ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดเข้ากันดีแล้วเนื้อลักษณะแบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว ตักขึ้นพอเย็นตัวแล้วก็มาปั้นไส้กันได้เลย ลูกเล็กลูกใหญ่นี่ตามชอบเลย ที่ปั้นนี่ก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ปั้นไปเรื่อยๆให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทำตัวแป้งกัน ใช้สาคูเม็ดเล็ก แช่น้ำใส่สีผสมอาหาร สีฟ้า ใครมีดอกอัญชันก็ใช้เป็นดอกอัญชันได้เลย ใส่น้ำให้ท่วมเม็ดสาคู เผื่อเม็ดสาคูเขาอืดขึ้นมาอีกด้วยนะคะ แล้วก็พักไว้ ห้าถึงสิบ นาที พอครบเวลาก็มาล้างน้ำออกสักหนึ่งน้ำ แล้วก็เทใส่กระชอนไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อน ใช้ตะเกียบก็ได้ค่ะ คนๆแบบนี้ตัวเม็ดสาคูจะได้สะเด็ดน้ำเร็วๆ พอตัวสาคูสะเด็ดน้ำดีแล้วก็มาเทใส่ในอ่างผสม แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนไปเตรียมฉีกใบตองกันค่ะ ก็นำใบตองไปเช็ดทำความสะอาดให้ดีก่อนนะคะ จากนั้นก็มานำมาฉีกเป็นใบเล็กกับใบใหญ่ ใบใหญ่ก็ประมาณ ห้า นิ้ว ใบเล็กก็ประมาณ สี่ นิ้ว แล้วก็พับครึ่งแบบนี้ ตัดหัวท้ายตามรูปเลยค่ะ ใบเล็กกับใบใหญ่ตัดเหมือนกัน ก็จะได้เป็นรูปหยดน้ำแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำใบเล็กเนี่ยค่ะ เอาด้านที่เป็นสีเข้มเนี่ยมาชุบน้ำมัน ที่ชุบน้ำมันเพราะว่าการขนมเขาติดใบตอง แล้วก็มา แล้วก็นำมาประกบกับอีกใบหนึ่ง จะถูๆแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปจนหมดเลย ทำประกบคู่ไว้แบบนี้เลย พอทำใบตองเสร็จแล้วก็มาเตรียมห่อ ก่อนที่จะห่อก็คนตัวเม็ดสาคู จะได้คลุกเคล้าเข้ากับน้ำตาลทรายให้ดี มาเตรียมห่อก็ใช้ใบเล็กเนี่ย ด้านที่ทาน้ำมันหงายขึ้นมาประกบกับใบใหญ่ พับด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักตัวสาคูหยอด ใส่ไส้แล้วก็หยอดตัวสาคูกบไส้อีกทีหนึ่ง จากนั้นก็หันตัวที่เราพับไว้เข้าหาตัว แล้วก็พับใบตองเนี่ยปิดขนม แล้วก็พับด้านซ้ายด้านขวา ถ้ามีส่วนเกินจากปลายแหลมนี้ใครจะพับแบบนี้ก็ได้หรือว่าใช้กรรไกรตัดทิ้งเลยก็ได้ พับปลายแหลมมาเสียบที่ช่อง แล้วก็ดึงให้ตึงๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวห่อให้ดูอีกอันนะคะ พับทบส่วนท้าย แล้วก็ใส่ตัวสาคู เอาไส้เค็มใส่ เอาตัวสาคูทับไส้อีกทีหนึ่ง เอาสาคูใส่ให้เต็มตัวไส้ ให้ปิดตัวไส้ไปเลย แล้วก็พับใบตองปิดตัวไส้ พับซ้ายพับขวา แล้วก็พับมุมแหลม มาสอดตรงช่อง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ดึงให้ตึงๆ พอห่อเสร็จเรียบร้อยก็มาเตรียมนึ่งได้เลย ตั้งน้ำให้เดือดจัด ใส่ใบเตยเพิ่มความหอม เอาตัวขนมตั้งนึ่งได้เลย เราจะนึ่ง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ จนกว่าขนมจะสุก พอขนมสุกตั้งไว้ให้เย็นก่อน แล้วก็มาแกะดูด้านใน เนี่ยค่ะ ตัวแป้งเขาจะใสสวยมากเลย เห็นตัวไส้ด้านใน ลองทำดูค่ะ สูตรนี้ง่ายสุดๆเลย ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ